วันสารทจีน วันที่ประตูนรกเปิดให้วิญญาณขึ้นมาบนโลก วันสารทจีนเป็นวันที่คนจีนจะทำพิธีเซ่นไหว้วิญญาณ เพราะเชื่อว่าทุกวันที่ สิบห้า เดือน เจ็ด ตามปฏิทินจีน จะเป็นวันที่ประตูยมโลกเปิดให้วิญญาณสามารถขึ้นมารับบุญกุศลบนโลกได้ โดยจะมีพิธีการไหว้แบ่งเป็น สาม ช่วงคือ ตอนเช้าไหว้เจ้า ช่วงสายไหว้บรรพบุรุษ และช่วงบ่ายจะเป็นการไหว้วิญญาณไร้ญาติตำนานของวันสารทจีนมีเล่าไว้ว่า มีชายคนหนึ่งชื่อว่ามู่เหลียน เป็นคนใจบุญและศรัทธาในพุทธศาสนามาก แต่แม่ของเขากลับเป็นคนที่มีใจบาปและรู้สึกหมั่นไส้คนที่ถือศีลกินเจ ครั้งหนึ่ง นางได้ใช้ให้มู่เหลียนไปเชิญเหล่าผู้ถือศีลกินเจ ให้มากินข้าวที่บ้านของนาง เหล่าผู้ถือศีลก็เดินทางมากินอาหารที่บ้านของมู่เหลียนกันหลายคน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าอาหารที่กินนั้นมีน้ำมันหมูผสมอยู่ เมื่อถึงคราวที่แม่ของมู่เหลียนสิ้นใจ นางก็ได้ตกไปอยู่ในนรกขุมที่แปดเพราะทำกรรมหนักมู่เหลียนที่เกิดคิดถึงแม่เลยถอดจิตลงไปหาในนรก ก็ได้เห็นว่าแม่อดอยากและทุกข์ทรมานมาก จึงอ้อนวอนยมบาลเพื่อขอรับโทษแทนแม่ แต่พระพุทธองค์ก็ได้ลงมาโปรดไว้ทัน ท่านตรัสสอนว่ากรรมของใครคนนั้นก็ต้องรับเอง และได้มอบคัมภีร์บทสวดให้มู่เหลียนสวดเรียกเซียนทุกสารทิศมาช่วยให้แม่ของเขาพ้นทุกข์ โดยมู่เหลียนจะต้องสวดมนต์และถวายอาหารทุกปีในวันที่ประตูนรกเปิด ถึงจะช่วยให้แม่ของเขาพ้นทุกข์ได้ ชาวจีนจึงได้ถือปฏิบัติตาม จนเกิดเป็นเทศกาลวันสารทจีน เพื่อนๆมีใครไหว้สารทจีนบ้าง คอมเมนต์เล่าให้พี่เทมฟังด้วยนะ